บ้านหลังนั้นเขาขายเท่าไหร่ล่ะครับ
ขายไส้กรอกไม้ละสิบบาท ชาตินี้ทั้งชาติคงไม่มีปัญญาซื้อหรอก
เธอรู้ได้ไงว่าฉันขายไส้กรอกแล้วไม่มีปัญญาซื้อบ้าน
ถ้ามีปัญญาคงไม่ใช่ชาตินี้ละมั้ง
ทำไมต้องมาเจอคนปากแบบนี้ด้วย
น้องดาววีคิดสมาย
อันนี้เป็นรายการที่จะไปตรวจบ้านนะ เช็คให้ละเอียดล่ะ จะได้ไม่พลาด
ค่ะผู้จัดการ
แล้วบ้านหลังนี้ตั้งไว้ราคาเท่าไหร่เหรอคะ
ลูกค้าบอกขายที่สี่ล้านห้าแต่เราปักป้ายไว้ห้าล้านห้าถ้าพวกเธอมีความสามารถก็บวกเพิ่มไป แต่บริษัทเราเน็ตที่ห้าล้านห้า
ถ้าเน็ตห้าล้านห้าแล้วพวกเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่คะผู้จัดการ
หลังนี้ก็เท่ากันแหละ ฉันให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ยคนละแสนเลย
ไส้กรอกจ้าไส้กรอกไส้กรอกอีสานกับไส้กรอกไก่จ้าไม้ละห้าบาทสิบบาทค่ะ ไส้กรอกค่ะไส้กรอกอีสานไส้กรอกไก่ ไม้ละสิบบาทเองค่ะไส้กรอกค่ะไส้กรอกไส้กรอกอีสานกับไส้กรอกไก่ค่ะไม้ละห้าบาทสิบบาทค่ะ ไส้กรอกอีสานค่ะ
บีมบีมกินไส้กรอกไหม
ไปตรวจบ้านให้เสร็จก่อน เรื่องกินเอาไว้ที่หลัง
อืม ก็ได้
ไส้กรอกจ้าไส้กรอกไส้กรอกอีสานไม้ละสิบบาทจ้า มีไส้กรอกไก่ด้วยนะคะ
ตรงนั้นโอเคไหมป้าหนัน
ตรงนี้โอเคนะ บ้านเขาแต่งสวยดีนะ น่าจะขายง่าย
ใช่ ถ้าฉันมีเงินนะ ฉันสอยแล้ว สวยขนาดนี้
เออ เธอรู้ไหมว่าทำไมเจ้าของบ้านเขาถึงขาย
อืม เห็นผู้จัดการบอกว่าเขาไปอยู่เมืองนอกกันมั้ง
เอะแล้วทำไมเขาถึงขายอ่ะ
โอ้ย อย่าไปยุ่งเรื่องของเขาเลย เราขายได้ค่าคอมมิชชั่นก็พอแล้ว ไปไปกลับกันเถอะ
อืมอืม แม่ค้าไส้กรอกเปรี้ยวมากไหม
เปรี้ยวพอดีกินเลยค่ะลูกค้า มีแบบไม่เปรี้ยวด้วยนะคะ รับกี่ไม้ดีคะ
บีมกินนี่เนาะ
ได้ได้ จะได้ไม่เหม็นรถด้วย
โอเค งั้นเอาเปรี้ยวมาสองไม้จ้ะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
ขอผักด้วยไหมคะ
ได้ค่ะ เออคุณคะ คุณเข้าไปในบ้านหลังนั้นทำไมเหรอคะ
ฉันมาตรวจบ้าน เธอจะทำไมเหรอ
อ๋อ เปล่าหรอกค่ะ บ้านหลังนั้นเขาประกาศขายใช่ไหมคะ
ใช่
นั่นไง เขาขายจริงๆด้วย ซื้อเถอะนะพ่อนะ นะนะนะ
บ้านหลังนั้นก็ขายเท่าไหร่ล่ะครับ
ถามทำไมเนี่ยลุง มีปัญญาซื้อเหรอ
หกล้าน
ปานัน แกบวกไปหกล้านเลยเหรอ
เออน่ะ ขายไส้กรอกไม้ละสิบบาท ชาตินี้ทั้งชาติคงไม่มีปัญญาซื้อหรอก
นี่กระซิบให้มันเบาๆหน่อย เธอรู้ได้ไงว่าฉันขายไส้กรอกแล้วไม่มีปัญญาซื้อบ้าน
ถ้ามีปัญญาคงไม่ใช่ชาตินี้ละมั้ง
วันนี้มันวันอะไรเนาะ ทำไมต้องมาเจอคนปากแบบนี้ด้วย ชอบดูถูกคนอื่น
ปากแบบนี้ต้องเอาไส้กรอกยัดปากค่ะพ่อ
อุ๊ย ดุด้วย พวกฉันพูดความจริง ไม่ได้ดูถูกซะหน่อยทำไมเป็นรับไม่ได้
หรือจะให้ฉันดูถูก ฉันจัดให้ได้นะ ถ้าให้ฉันเดา ก็คงไม่ได้เรียนปริญญาสินะ ส่วนพ่อก็คงเรียนจบแค่ป สี่
อย่างว่าแหละเนาะ ไม่ได้เรียนปริญญา ก็ต้องมาขายไส้กรอกอย่างนี้แหละ น่าสงสารน่าสงสาร
หืม ไม่ทนแล้วเว้ย
อ๋อแหม่มเดี๋ยว
พ่อ มาห้ามทำไม คนแบบนี้ยอมให้เขาดูถูกมันจะได้ใจ
ปล่อยเขาไปเถอะลูก คนแบบนี้สักวันหนึ่งเขาจะได้รับบทเรียนของเขาเองแหละ
อ๋อเหรอ อุ๊ย สอนลูกดีอ่ะ
อารมณ์เสีย
เอาหน้า แอม หนูอยากจะเข้าไปดูในบ้านไม่ใช่เหรอ ให้เขาเปิดประตูให้สิ
เปิดให้ดูได้ไหม
นี่ลุง สารรูปแบบนี้นะชะโงกมองแค่หน้าบ้านก็พอแล้ว ไป กลับกันเถอะ ลืมเก็บลืมเก็บลืม อ่ะ ไป
เอาหน้า ไม่เป็นไรหรอกลูก
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย ไม่ซื้อแต่ก็ยังให้เปิดบ้านให้ดูอยู่นั่นแหละ
แห้วอีกแล้วเหรอป้านัน
ก็ใช่น่ะสิ เดือนนี้บ้านยังไม่ตกถึงท้องสักหลังเลย
บีมป้าหนัน เร็วๆ ด่วนเลย
อะไรเหรอคะผู้จัดการ
ก็บ้านของลูกค้าที่ฝากขาย ขายได้แล้ว มีคนจะมาวางมัดจำด้วย เธอรีบไปเลยนะ เดี๋ยวฉันเตรียมเอกสารเสร็จแล้วฉันจะตามเข้าไป
ได้ค่ะได้ค่ะ
ใจเย็นเดี๋ยวก็สะดุดหรอก ปิดจ็อบให้ได้นะ
โอ้ยอย่าเพิ่งเล่นนะยิ่งหงุดหงิดอยู่ เนี่ยลูกค้าบอกจะเข้าไหมไม่เห็นสักคนเลย
เอาหน้ารอหน่อยสิ เงินแสนอยู่ในมือแล้วนะ อย่าใจร้อน
เออขอโทษนะคะ พอดีจะมาดูบ้านนะคะ
โอ้ย สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
รีบเอาน้ำให้ลูกค้าเร็ว
โอ้รอสักครู่นะคะรอสักครู่
ค่ะ
ค่ะอย่างเฟอร์นิเจอร์นี่ก็คือให้หมดเลยนะคะการตกแต่งนี่คือเราตกแต่งกันหมดเรียบร้อยอย่างมูลี่อย่างแอร์อย่างอะไรอย่างเงี้ยก็คือให้หมดเลยค่ะ อย่างแอร์ก็เป็นตัวใหม่นะคะประหยัดไฟค่ะไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะเอาไปเป็นที่อยู่อาศัยหรือว่าออฟฟิศดีคะ
เป็นออฟฟิศค่ะ
น้ำมาแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
งั้นเราเดินไปชมข้างบนกันเลยนะคะสวยมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าเชิญค่ะ
พ่อเร็วๆเขาเปิดแล้วเนี่ยเร็ว
รู้แล้ว
เข้ามาทำไมกันเนี่ยบีมโทรแจ้งตำรวจเลยว่าสองพ่อลูกจะเข้ามาขโมยของ
ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกไป เห็นไหมเนี่ยว่าลูกค้าจะมาซื้อบ้านเนี่ย
บ้านหลังนี้ขายแล้วเหรอครับ
ก็ใช่น่ะสิใครจะมารอลุงขายไส้กรอกต้องรอชาติหน้าละมั้งถึงมีเงินมาซื้อบ้านหลังนี้
เออขอโทษนะคะเฟิร์นว่า
เออไม่เป็นไรค่ะลูกค้าป้าหนันนะสิคะต้องขอโทษที่แสดงกริยาแบบนี้ต่อหน้าลูกค้าเพราะคนไม่เจียมตัวเองแบบนี้มันก็ต้องเจอแบบนี้ละค่ะ
ยังไม่รีบไปอีกเหรอลุง หรือว่าจะต้องให้เอาน้ำร้อนสาด
กลับกันเถอะลูกไป
เป็นไงบ้างคะคุณลูกค้า ดูบ้านเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้ดูเลยครับ เห็นพนักงานคุณบอกว่าบ้านหลังนี้ขายแล้ว
ฮะ ขายแล้ว เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ บ้านหลังนี้ขายแล้วเหรอบีม
ใช่ค่ะ นี่ไงคะ ลูกค้าที่คุณออมบอกว่าจะเข้ามาพร้อมจ่ายมัดจำ
เอ้า แต่ลูกค้าที่ฉันติดต่อ คือคุณลุงคนนี้นี่
อย่าไปเชื่อนะคะคุณลุงคนนี้เขาขายไส้กรอกไม่มีปัญญาซื้อบ้านหลังนี้หรอกค่ะต้องลูกค้าคนนี้ค่ะคุณออม ใช่ไหมคะคุณลูกค้า
เออโทษนะคะ ฉันไม่ได้จะมาซื้อบ้านหรอกค่ะ
ทำไมมาซื้อบ้าน แล้วคุณมาดูบ้านทำไมคะ
พอดีฉันจะมาเช่าทำออฟฟิศนะคะ
ฮะเช่า เอ่อคุณลูกค้าจะเช่ากี่ปีคะ
หนึ่งเดือนค่ะ พอดีออฟฟิศเก่ากำลัง renovate ก็เลยจะมาเช่าชั่วคราวนะคะ
บ้านหลังนี้ขายไม่ได้ให้เช่า ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้ ไปสิ
ค่ะ
คุณลุงคะ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดค่ะ คุณลุงจะวางมัดจำเลยไหมคะ
เอาเลยไหมลูก
เอาเลยก็ได้ค่ะพ่อ
เขาจะเอาเงินที่ไหนมามัดจำอ่ะ นั่นน่ะสิ ไปขโมยตังค์ใครมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้ย ฉันขายไส้กรอกกำไรวันวันหนึ่งก็พันห้าถึงสองพัน เดือนหนึ่งก็ห้าหมื่นถึงหกหมื่น เงินมัดจำสองแสน แค่นี้จิบจิบ
ฮะ ขายไส้กรอก เดือนหนึ่งได้เงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
อาชีพบางอาชีพมันอาจจะแต่งตัวไม่เลิศหรู แต่มันก็สามารถทำเงินเลี้ยงดูครอบครัวได้
ค่ะ
ผมวางมัดจำวันนี้เลยก็ได้นะ แต่มีเงื่อนไขว่า พนักงานสองคนนี้จะต้องได้รับบทเรียนจากการที่เขาดูถูกผมกับลูก
ได้ค่ะคุณลุง จะให้ไล่ออกเลยไหมคะ
หนูขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ค่ะ แต่บทเรียนครั้งนี้เขาจะต้องจดจำไปทั้งชีวิต
ได้ค่ะ ต่อไปนี้ พวกเธอสองคนจะไม่ได้ค่าคอมมิชชั่น ไม่ว่าจะในกรณีใดทั้งสิ้น รวมถึงโบนัสปลายปีด้วย
คุณออมคะ แต่นี่ก็จะสิ้นปีแล้วนะคะ แล้วผลงานที่เราทำมาทั้งปีล่ะคะ
ตัด
คุณออม คุณออม อย่าทำแบบนี้เลยนะคะ นะคะ หนูขอร้อง โอ๊ยจะเป็นลมไหวไหมแก ลงก่อน ลงก่อน คุณออม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ออมแอม เธอจะทำอะไรของเธอออมแอม
ทำไมน่ะหรอ ก็เพราะว่าฉันไม่ชอบที่หน้าเธอไงล่ะ
อุ้ยดาวชุดนี้สวยมากเลยอะ น่ารักดีเนาะ ดูน้องสิ
เลือกดูได้เลยนะ เสื้อผ้าพี่เองไม่แพงด้วย
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่หรอคะ
ตัวนี้ยี่สิบบาทจ้ะ
อุ๊ย ราคาไม่แพงจริงด้วย แถมเนื้อผ้าก็ดี เธอเอาตัวนี้ไหมล่ะ ก็ได้ ได้ ตัวนี้ก็สวยนะ
มาทำงานวันแรก รถก็ติด ร้อนก็ร้อน เอ๊ะ ใครมาขายอะไรหน้าบริษัท เมื่อวานยังไม่เห็นเลย บริษัทนี้เขาให้มาขายของข้างหน้าด้วยเหรอเนี่ย
ดาว เธอว่าตัวนี้เข้ากับฉันไหม เข้านะ
พี่คะ ตัวนี้เท่าไหร่เหรอคะ
ยี่สิบเหมือนกันจ้ะ
เฟิร์น ใช่เฟิร์นปะเนี่ย
ออมแอมออมแอมใช่ไหม
ใช่ จำเราได้ด้วยเหรอ
จำได้สิก็เราเรียนห้องเดียวกันทำไมจะจำไม่ได้ล่ะ
แล้วเธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
อ๋อฉันมาเปิดร้านเสื้อผ้ามือสองน่ะ
ฮะ นี่ร้านเธอเหรอ แล้วเธอไปทำอีท่าไหนเนี่ย ถึงได้ตกอับมาขายเสื้อผ้ามือสองแบบเนี้ย
อ๋อพอดีว่าเสื้อผ้าฉันไม่ได้ใส่แล้วน่ะก็เลยเอามาขายหาเงินสมทบทุนช่วยน้องหมาจรจัดน่ะ
โห แม่พระเอาไปช่วยน้องหมาจริงปะเนี่ย หรือว่าเอาไปเลี้ยง
นี่ออมแอม
แหม ฉันแค่หยอกเล่นน่ะ
อยากได้แบบไหนไหมเดี๋ยวพี่ช่วยหา
มีตัวที่เป็นสีพาสเทลไหมคะ
อืมสีพาสเทลตัวนี้ไหมเป็นไงชอบไหม
ชอบค่ะ สวยอะ
เหมาะกับเธอมากอ่ะ นี่น้อง พี่ขอซื้อต่อได้ไหมอ่ะ พอดีพี่ก็ชอบตัวนี้เหมือนกัน
ได้สิคะ เดี๋ยวหนูไปเลือกตัวอื่นก็ได้ อันนี้ค่ะ
ขอบใจจ้ะ ตัวนี้เท่าไหร่เหรอเฟิร์น
เออสามสิบบาทอะ
ขายถูกจังเลยเนาะ อ่ะ นี่
ขอบคุณนะออมแอมเธอจะทำอะไรของเธอออมแอม
ทำไมอ่ะ ก็นี่มันชุดฉัน ฉันซื้อแล้ว จะทำอะไรกับมันก็ได้
ออมแอมทำไมเธอต้องทำถึงขนาดนี้ด้วย
ทำไมน่ะเหรอ ก็เพราะว่าฉันไม่ชอบที่หน้าเธอไงล่ะ ตั้งแต่สมัยเรียนล่ะ ชอบทำตัวเด่น เก่งออกนอกหน้า ก็สมควรละ ที่จะโดนแบบนี้
แต่สิ่งที่เธอกำลังทำมันต่ำมากเลยนะออมแอม
อ๋อเหรอ พูดออกมาได้เนาะ ไม่เจียมกะลาหัวซะเลย คงไม่รู้สินะ ว่าฉันมาทำอะไรที่นี่
แล้วเธอมาทำอะไรล่ะ
ก็ฉันมาทำงานที่นี่ ในฐานะเลขาของท่านประธานไงล่ะ
เลขา
อึ้งละสิ ต่อจากนี้เธอต้องไปขายเสื้อผ้ามือสองกะโหลกกะลาของเธอ ให้พวกเด็กจรจัดที่อื่นแล้วล่ะ
พวกหนูไม่ใช่เด็กจรจัดนะคะ
เสื้อตัวเนี้ยฉันไม่เอาแล้วนะ แต่ถ้าเธออยากได้ เธอก็เอาไปเลย ฉันให้ ฉันไปทำงานละ แล้วก็อย่าลืมเก็บของของเธอออกไปด้วยล่ะ
พี่ขอโทษด้วยนะน้องๆที่ทำให้เกิดความวุ่นวายแล้วก็ทำให้น้องๆกลัว
ไม่เป็นไรค่ะพี่
สวัสดีค่ะ ชื่อออมแอมนะคะ
สวัสดีครับ คุณออมแอมที่จะมาทำงานเป็นเลขาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ว่าแต่ทีมเรามีกันแค่นี้เหรอคะ
อ๋อ มีอีกครับ แต่ตอนนี้เขายังไม่มา สงสัยรถจะติดแล้วมั้งครับ
อ๋อค่ะ ว่าแต่ท่านประธานอยู่ไหนเหรอคะ พอดีฉันยังไม่เคยเห็นหน้าเลยค่ะ
ท่านประธานเหรอครับ น่าจะอยู่ในห้องใหญ่ เมื่อเช้าผมก็เห็นอยู่นะครับ
งั้นฉันขอตัวไปทักทายท่านประธานก่อนนะคะ
ครับ เดินตรงไปเลี้ยวซ้ายก็เจอเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แม่ เลขาใหม่ท่านประธานนี่ ดูท่าน่าจะไฟแรงจริงเลย เราก็ต้องพยายามบ้างแหละ
ขออนุญาตค่ะท่านประธาน เอ้า คุณวัน ท่านประธานไม่อยู่เหรอคะ
อ้าว คุณอ๋อมแอม สวัสดีค่ะ ท่านประธานออกไปข้างนอกตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วค่ะ
อ้อเหรอคะ ออมแอมว่าจะมาทักทายท่านซะหน่อย เอออีกนานไหมคะกว่าท่านจะมา
คงน่าจะอีกสักพักอะค่ะคุณอ๋อมแอม อ้าว นั่นไงมาพอดีเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เฟิร์น
ว่าไงออมแอม
อ้าว ทั้งสองคนรู้จักกันแล้วเหรอคะ
เป็นเธอได้ไงอ่ะเฟิร์น เธอเป็นประธานที่นี่จริงๆเหรอ
ใช่ นี่บริษัทฉันเอง
คุณเฟิร์นคะ นี่คุณอ๋อมแอมที่จะมาเป็นเลขาใหม่คุณเฟิร์นค่ะ
คุณวันคะ เฟิร์นว่าคุณวันต้องหาเลขาใหม่ให้เฟิร์นแล้วล่ะค่ะ
อ้าว ทำไมล่ะคะ คุณอ๋อมแอมก็มีคุณสมบัติครบตามที่คุณเฟิร์นต้องการนี่คะ มีปัญหาอะไรตรงไหนหรือเปล่าคะ
คุณสมบัติภายนอกครบก็จริงค่ะ แต่ข้างในจิตใจย่ำแย่ แบบนี้เฟิร์นก็ไม่เอานะคะ
อ๋อ ได้ค่ะคุณเฟิร์น เดี๋ยววันรีบหาเลขาคนใหม่ให้เลยค่ะ
เฟิร์น ฉันขอโทษนะ ฉันขอโอกาสหน่อย
เชิญออกไปจากบริษัทฉันได้แล้วค่ะ คุณออมแอม
เธอจำไว้เลยนะเฟิร์น
ออมแอมนะออมแอม